วิดีโอนี้เราจะมาดูถึงความสามารถในการสร้างลิงก์ใน WordPress สามจุดหนึ่ง ในการสร้างลิงก์นั้นให้คลุมแถบดำบนข้อความที่ต้องการ แล้วคลิกไปที่ปุ่ม Insert Edit Link ช่อง ยู อาร์ แอล ก็ป้อน ยู อาร์ แอล ของลิงก์ที่ต้องการ Title ป้อนข้อความสำหรับอธิบายลิงก์ ข้อความนี้จะปรากฏก็ต่อเมื่อมีการเอาเมาส์ไปวางไว้บนลิงก์ Open Link in a New Window Tab เป็นการกำหนดว่าจะให้เปิดลิงก์นี้ในหน้าต่างใหม่หรือว่าแท็บใหม่หรือไม่ ในกรณีที่ต้องการลิงก์ไปยังบทความที่อยู่ในบล็อก ก็ให้คลิกไปที่ All Link to Existing Content จะมีช่องสำหรับค้นหา แล้วก็จะมีรายการเพจต่างๆ หรือว่าบทความต่างๆที่ปรากฏอยู่ในบล็อกของเรา ในช่อง Search พิมพ์คำที่ต้องการโดยคำนั้นไม่ว่าจะอยู่ในส่วนของ Title หรือว่าคำคำนั้นจะอยู่ในบทความก็จะปรากฏเฉพาะคำที่ตรงกับข้อความที่เราค้นหา อย่างเช่นในที่นี้ผมจะพิมพ์คำว่า start ซึ่งเป็นคำที่อยู่ใน Hello World ก็จะปรากฏบทความ Hello World ขึ้นมา ในการที่เราจะเลือกนั้นก็คลิกไปที่รายชื่อของบทความที่ปรากฏหรือว่าเพจที่ปรากฏขึ้นมา เมื่อเราคลิกแล้ว ยู อาร์ แอล ก็จะเปลี่ยนเป็น ยู อาร์ แอล ของบทความหรือว่าเพจที่เราได้เลือกเอาไว้ โดยจะมีการป้อนชื่อเรื่องในไตเติลโดยอัตโนมัติ ในการทำลิงก์ก็คลิกไปที่ Add Link จะเห็นว่าเมื่อเราเอาเมาส์ไปวางบนลิงก์ก็จะปรากฏข้อความที่อยู่ในไตเติลสิ้นสุดการแสดงการทำลิงก์ใน WordPress สามจุดหนึ่ง